สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู บรรยากาศในสวนทุเรียนนะคะว่า ตอนนี้ก็คือว่าหญ้ารกมากๆเลยค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพ่นยาทางโซนนี้นะคะ ทุกคนแล้วไปทางนู้นเลยจ้ะ นี่นะคะ สูงค่ะโคกทุเรียน สูงมากๆร่องนี้ฉีดแล้วนะคะ แล้วก็จะไล่ร่องนี้นะคะ ไปนู่นเลยค่ะ อีก 4-5 ร่องนี้นะคะ ตรงนี้เอาไว้ก่อนค่ะทุกคน ไปทีละแถวเนาะ อ๋อเหนื่อยนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกทั่วทุกภาคเลย ไปค่ะทุกคน เราตัดไม่ไหวนะคะ เพราะว่าฝนตกบ่อยมากเลย ก็เลยต้อง พ่นยาช่วยเนาะ จะได้เร็วด้วยค่ะ เตรียมขึ้นล่องแล้วเด้อค่ะ ก็เลย อัดคลิปไปด้วย เพื่อมาให้เพื่อนๆได้เห็น เต็มๆนะคะ อันนี้ก็ขึ้นโคกมาแล้วเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆขึ้นโคกมาแล้ว ก็ฉีด พ่นไปเลย อันนี้ก็เป็น หญ้าที่ได้ล้มไว้แล้วนะคะ เพราะว่าหญ้าขึ้นสูงเราต้องล้มนะคะหญ้า ต้องล้มก่อนนะคะ ค่อยพ่นยาได้นะคะ รอบๆต้นทุเรียน จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ เพราะอันนี้เป็นหญ้าที่เราล้มแล้วก็มันก็จะพ่นง่ายนะคะ ทุกคน นั่นนะคะ เพราะปกติมันจะสูงครึ่งต้นทุเรียนนี่เลยค่ะ ครึ่งหนึ่งเลย หญ้าตอนนี้ก็คือ หน้าฝนก็ขึ้นแม่บรรยะบรรยังเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะทุกคน ก็คลิปนี้พามาดูสั้นๆค่ะ ช่วงปุ้ยพ่นยาเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปพ่นยาต่อนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ